พี่เจนนี่นะคะ สวัสดีค่ะ
อ่ะบูมจับเวลาห้านาทีปกติขายเท่าไหร่จ๊ะ
ปกติทางร้านนะคะจะขายเป็นเอ่อ rate สองเก้าเก้าค่ะ
วันนี้ล่ะ
วันนี้ค่ะ มันจะโชว์เป็นราคาเอ่อสองหกเก้าใช่ไหมคะ
จ้ะ
อุ้ย
โอ้ย
ต่อหนึ่งตัวเหรอ
ใช่ค่ะ มันจะเป็นแบบว่าทุกทุกไซส์ทุกเอ่อสีเลยนะคะพี่เจนนี่
อ่ะโอเคงั้นจับเวลาห้าโอ้โห
มึงดูสิ
บูม
พอได้ไหมพอได้ไหม
หนู หนูขายหนูปรับราคาเป็นตัว
พอได้ไหม พอได้ไหมจ๊ะ
หนูปรับราคาเป็นตัวละพันห้าเลยลูก
เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น
แบรนด์อื่นมึงบอกให้เขาลดแบรนด์นี้มึงบอกให้เขาเพิ่ม
ดูดิ
อีเวน
เออเดี๋ยวก็ชี้แจงแป๊บอะไรจ๊ะ
ค่ะเออบางเออหนูขอชี้แจงเรื่องป้ายค่ะพี่เจนนี่เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าได้ไปแล้วทำไมแบบว่าเออชื่อแบรนด์กับชื่อป้ายหลังแบรนด์มันมันไม่เหมือนกันเพราะว่ามันมีการ
สวย
rebrand นิดหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะจะ rebrand เรียอะไรก็ซื้อหมดแล้วค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
หนูมีกี่ตัวคะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ มันมีไม่เยอะค่ะพี่เจนนี่หนูแบบว่าลองเอามาให้ทุกคนแบบว่าลองเนื้อผ้าก่อนนะคะ
อ๋อ
แบบว่ามีแบบสิบเอ้ย
สิบตัว
สี่สิบประมาณสี่สิบไซส์ละประมาณสี่สิบตัวใช่แต่ละไซส์มันแบบว่า
แล้วหนู
ใช้แล้วสี่สิบตัว
หนู
โอ้ย
พี่โดมใส่หนูมีเนี่ยแบรนด์เขาเล็กเห็นไหมพี่โดม
หนูไม่ ไม่เห็นเหรอมีแบบอย่างละสี่สิบ
ช่วยเขาเถอะเออ
ไม่แต่ผ้าดีจ้ะผ้าดีใส่แล้วจับแล้วผ้าดีเลย
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ใช่ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โหเลิศอ่ะพี่โดม
นี่ใส่ให้เลย
มึงลูกค้าทักมาว่าจองหนึ่งบูธอยู่ขออยู่ตั้งใกล้บูธพี่โดม
มาช่วยเรื่อยๆใกล้พี่โดมด้วย
อุจจาระ
ขอบคุณนะคะ
มีอย่างละสี่สิบตัวเหรอจ๊ะตัวเอง
เออน้อยจัง
ค่ะ
มีอย่างละสี่สิบตัวเหรอจ๊ะ
น้อยน้อย
ใช่ค่ะน่าจะประมาณนั้น
มีอย่างละสี่สิบตัวเห็นไหมละเอ็นดูเวอร์
มาก
อ่ะพี่โดมลองเดิน
ใช่
จ๋ามา
อ่ะพี่โดมเดินเดินเลยค่ะเดิน
ลองเดินแบบให้เราฟัง
เดี๋ยวพี่ไปเดินแบบ
ไปค่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูขอเปิดเพลงให้นะคะ
นะ โอเคค่ะมา
มามามา
อันนี้แบรนด์อะไรนะครับแบรนด์อะไรนะครับ
แกรออัดนะชื่อแบรนด์อะไรนะ
ชื่อแบรนด์เลยนะจ๊ะ
ธิดาพรค่ะเป็นแบรนด์
ธิดา
โอ้โ
ธิดาพร
พร
ห ชื่อมาแบบไทยแท้เลยนะครับ
ป้ายแดง ค่ะ
โอเค music ครับ
สักครู่ค่ะ อะไรวะเจนี้อ่ะมามา แป๊บหนึ่งนะ
ทุกคนมีอย่างละสี่สิบตัวนะจ๊ะ
อ่ะ อ่ะโทษทีนะพี่ไม่มีพรีเมียมแป๊บหนึ่ง ไอ้ยอดขายจะพันล้านแล้ว
กูเหนื่อย
ได้แบบเธอโฆษณาเข้าไป
อีดอก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านค่ะเข้ามาขอบคุณลูกค้า
อ่ะ
ไปค่ะพี่โดมเดินค่ะ
โอเค มา
ว้าย อ้า
ทะลุทะลวงดีครับ
เอ้ยหล่อมาก
หล่อมากหมดยังจ้าเนี่ยมึงดูให้น้องหน่อย
หล่อมาก มึงมันหมดตั้งแต่พี่โดมใส่แล้ว
หมดตั้งแต่พี่โดมใส่แล้วจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหมดแล้วเหรอ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวหนูมีสี่สิบตัวจริงเหรอ
มึงมีเขามีสี่สิบตัวจริงๆ
เต้นหน่อยค่ะเต้นหน่อย
เฮ้ยเปิดเพลงนี้พี่โดมเต้นหน่อยค่ะ
เต้นด้วยกันนะให้พี่เต้นคนเดียวไม่ได้นะเต้นด้วยกันนะ เดี๋ยวนะอันนี้มัน ท่านี้เลยดิ
เอาใหม่พี่เอาใหม่
มีฟาดอย่างนี้ด้วยนะ เดี๋ยว
เพลงนี้เพลงนี้
อันนี้ไปยังไงเนี่ยอาบูมาบูมาบูมา
เพลงนี้ค่ะพี่โดม
เออ
เอางี้เลยเหรอ
เต้นรำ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 
โอ้ สีปากได้มาก
เอ้าเดี๋ยวสนใจลูกค้าก่อน
สนใจลูกค้าก่อน
รองพื้นติดคอเลย
ลอง
โนเสื้อไม่กันลงพื้น เสื้อ เสื้อไม่กันลงพื้นเหรอ
ยุ่งละยุ่งละ
หนูมันหมดแล้วจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยแล้วมึงทาแบรนด์ไหนเมื่อกี้ก็บอกว่าไม่ติดแมสไม่ติดเสื้อ
ถอดก่อนถอดก่อน
เสื้อไปกันลองพื้น
เดี๋ยวเสื้อเขาเปื้อน
หนูเอาเสื้อคืนไหมลูกอุ้ยตัวไม่ตัวนี้หนูจะเอากลับ
หนูหนูหนูหมดแล้วอ่ะลูก
หนูหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอจ๊ะ
หมดแล้
หมดเร็วมากเลยอ่ะ
ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เช็คเดี๋ยวพี่เช็คแป๊บทำไมยอดไม่ขึ้นน่ะ
โอ้
หนูได้หมื่นเดียวเป็นไปไม่ได้นะลูก ได้เท่าไหร่คะขายได้เท่าไหร่
ใช่เหรอ อ่ะจะได้ ต้องส่ง
ไหนอะ ขอเช็ค
เท่าไหร่นะจ๊ะยอดได้เท่าไหร่ สีละสี่สิบตัวแล้วมีกี่สีเนี่ย
ไหนวะ แป๊บนึงนะคะ
อืม
บีบีพี่ขอโทษดูให้พี่หน่อย
ก็ไม่กี่ร้อยตัวเอง
แป๊บนึงนะคะขอดูสีก่อนนะคะพี่โดมพูดคุยได้เลยค่ะ
เช็คยอดเช็คยอดก่อนนะครับแต่หมดเร็วมากดีใจด้วยนะจ๊ะ
อ๋อเขามีแค่สามร้อยตัวเอง
อ๋อสามร้อยตัว
ขอบคุณนะมีสามร้อยตัว
หมดแล้วจ้าหมดแล้วนะคะขอบคุณนะคะ
น้องน้องมีสามร้อยตัวเหรอ
เอ่อประมาณนั้นค่ะพี่เจนนี่
เดี๋ยว
แบบไม่ใช่สีละห้าประมาณห้าสิบตัวสี่สิบกว่าตัว
อ่าถ้าถ้ารอบถ้ารอบหน้ารอบหน้าหนูทำแบรนด์เสร็จเดี๋ยวพวกพี่ขายฟรีให้สองร้อยตัว
เออ
น่ารักเชียว
รอบหน้านะจ๊ะทักมานะลูกนะ
เฮ้ยเขาบอกว่าประมูลประมูลเสื้อพี่โดม
เหรอจ๊ะให้พี่เหลือใส่กลับบ้านไหมเฮ้ยแม่
จริงประมูล เออไม่
เสื้อดำ
ประประมูลเสื้อดำแล้วก็เอาไปให้เด็กสถานสงเคราะห์
อ๋อตัวนั้น
อ่า
Very good ไอเดียมา
มา
มาค่ะ
เร็ว
แล้วติดรองพื้นกูด้วยนะ
มาจ้า มีรองพื้นบูมด้วย
เฮ้ยอย่าพูดประมูลว่าปม
ปมปม
ปม แล้วก็ติดสัญลักษณ์บูมไปตรงนี้ก็จะไปหลอกหลอนทุกที่ทุกทาง
เอาสีลิปอีกสักรอยหนึ่ง
อ่าเจ้าของแบรนด์ที่ดูอยู่ค่ะ
เท่าไหร่ดีครับ เราต้องต้องมีราคาเริ่มต้นป่ะจ๊ะ
ไม่มันต้องใส่ราคามันเสี่ยงมันใส่
ใช่ใช่
ร้อยหนึ่ง
ตัวเลข
ใช่ใช่
ฮะ
ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาตะกร้าออกก่อนแป๊บแป๊บแป๊บ
อ๋อไม่เดี๋ยวเจนนี่ทำโพสต์ให้
เดี๋ยวทำให้
ได้
พี่โดมใส่ให้
ดีกว่าขอบคุณอ่ะพี่โดนใส่ไม่อีกรอบหนึ่งอ่ะพี่โดนใส่
เดี๋ยวได้เลยจ้ะมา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 
เออแล้วก็ไป
อีกรอบหนึ่ง
ได้ครับ
ไปคอมเมนต์ว่าจากแบรนด์ไหนนะ
แล้วเอารูปมาให้พี่โดมโพสต์ด้วยก็ได้จ้ะเจนนี่
อุ้ยพี่โดมโพสต์ด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวช่วยโพสต์ด้วยครับว่าว่าประมูลไง
แล้วเอาไปให้ที่ไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
การกุศล
เซ็นด้วยได้ได้ได้
ฝากไลโปด้วยนะคะ
ฝากไลโปด้วยนะคะ
ฝากไลโปด้วยค่ะ
ใช่ฝากไลโปด้วยจ้า
ฝากไลโปด้วยนะคะฝากด้วยอืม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 
โอ้โห
มึงกินเข้าไปเลยจังหวะเนี้ย
ฝากฝากไลโปด้วยค่ะ
พลังเหลือจริงๆมา
โอ้ย
เดี๋ยวพับแขนนิดนึงเนาะ
ขอบคุณค่ะดีนะไม่ให้พ่อป๋องใส่
ครับ เดี๋ยวถ่าย
คือว่า
ขายดี
มึงอย่ามาว่าพ่อกูนะ
แล้วเราก็มาถ่ายด้วยกันสิจ้าให้คนอื่นถ่ายดีไหม
ดีค่ะ
ดีค่ะ
จะได้รู้ว่าเป็นโปรเจกต์ของเจนนี่กับบูม
พี่ถ่ายให้โอ้โห
กับยิว แล้วก็พี่โดมร่วมกันโทษนะครับ
น่ารักจังถ้าพี่โดมเสียงหวานตลอดเลยอะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองมองหน้าพี่โดมหน่อยค่ะมองหน้าพี่โดมหน่อยอื้อ
ได้พี่โดม
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่คะทีหลังเอามาสักแสนบ้านเนาะอยาก
ค่ะ เอามาแสน
รอบ
อยู่กับ
บ้านนะคะ
หน้าคือมัน
อยากอยู่กับเขานานๆโอเคขอบคุณ
เราของดีนำเข้าจริงๆคือแบบ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณจ้าแล้วเจอกันนะจ๊ะ
เรื่องของค่ะ เจอกันค่ะพี่ดำจ๋ามา
ครับ
พี่โดมจ่ายเงินด้วยนะคะก่อนออกไปเนาะ
โอเคเซ็นสัญญาแล้วด้วย
อ่ะแบรนด์แบรนด์อะไรบุ๋ม
ไอ้หล่อก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ธุรกิจเรามันต้องดำเนินหน้า
มาค่ะนั่งค่ะโอเค